เมื่อไหร่เสียงพี่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมปะ
อะไรนะครับสุดหล่อ
อยากร้องเพลงเพราะๆกับจอร์เดน และ ฉันขอแค่เธอ
ว่า
โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป หายไป
นิดนิด
คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ ผู้ใด หมดทั้งใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยนใจอยากรู้ใช่ไหมว่าฉันรักเธอ
เนี่ยผมไปจกกับคุณปูอ่ะ
มองบนฟ้า
จกปูนอยู่กับคุณปู
ครับจกปูนอยู่ แหมตอนให้ยืมไม่ให้ยืม
ถ้าหากยังไม่รู้ คิดถึงเธอ เท่าไรคิด
ยังไม่หลุดตอรอเลยเนี่ย
หายใจ มีแค่เธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยน
แล้วผมเลยแบบจะให้ลูกฟาร์มสัก30,000มาซื้อบัตรโอนรถอะผมจะให้120 โล
พอได้ปะ นี่ขนาดเสียงยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะเนี่ย <coughs> โอ้ยมีสาวตบมือให้ด้วยฮัลโหลครับพี่สาวผมพอได้ไหมครับ
อายุ13เอง
ได้ครับ
12 13
หมายถึงเพลง
หมายถึงคน
อุ้ย <laughs> หมายถึง <laughs> เอาอีกเพลงไหมครับอีกเพลงไหมวันนี้ผมว่างครับไม่มีอะไรทำอยากมาร้องเพลงแล้วคุณว่างฟังผมร้องเพลงไหมอะ
ว่างครับ
ใช่หรอโอเคโอเคอยากฟังเพลงอะไรอ่ะมีเพลงอะไรอยากฟังป่ะ
เพลงอะไรก็ได้ครับ
Seven Up what are you doing อ๋อไม่อยู่ในวอลเหรอโอเค
What are you doing What are you doing คือ
ทำอะไรอยู่
ใช่เหรอ
อ้าวใช่ครับใช่
ไม่ใช่แวร์หรอครับพี่ชาย
Where are you ก็คุณอยู่ที่ไหนไงถ้า where อะ หากจะบอกว่าเธอทำให้ฉันเป็นคนใหม่
ยาอะไรอ่ะ
บอกว่าชีวิตของฉันได้เปลี่ยนไป
ทำอะไรได้อะเติมเลือดเหรอ
บอกว่าดอกไม้ในใจฉันให้เธอ
อ๋อ
ไปแล้ว ไม่เคยคิดว่ารักของเราจำกัดเวลาฉันเคยได้เตรียมใจ ทุกๆสิ่งเมื่อเรานั้นได้มันมาท้ายที่สุดทำไมต้องเสียไป ในวันนี้เธอมาพร้อมเหตุผลตั้งมากมายที่จะไป แต่ก่อนเธอจะไป ขอร้องเธออีกครั้ง หากมันจำเป็นสำหรับเธอขนาดนั้น ให้ฉันได้โอบกอดเหมือนว่ายังรักกัน ก่อนที่เธอจะหายไปตลอดกาลและถ้าเธอจะไป ขอร้องเธออีกครั้ง หากมันจำเป็นสำหรับเธอขนาดนั้น ให้ฉันได้โอบกอดเหมือนว่ายังรักกัน ก่อนที่ฉันจะไม่มีเธออีกแล้ว จะไม่ขออะไรอีก แต่ก่อนนี้
ไอ้
ไม่ได้คิดว่าการกระทำบางสิ่งของฉันจะทำเธอเจ็บช้ำ ไม่เคยระวังคำพูดแรงๆที่อาจจะทำเธอบอบช้ำเท่าไร ให้เธอต้องเสียใจ และไม่มีวันจะย้อนคืนกลับมา ไม่เคยคิดว่ารักของเราจำกัดเวลาฉันไม่เคยได้เตรียมใจ ทุกๆสิ่งเมื่อเรานั้นได้มันมาท้ายที่สุดทำไมต้องเสียไป ในวันนี้จะมาพร้อมเหตุผลตั้งมากมายที่จะไป แต่ก่อนเธอจะไปขอร้องเธออีกครั้ง ถ้ามันจำเป็นสำหรับเธอขนาดนั้น ให้ฉันได้โอบกอดเหมือนว่ายังรักกัน ก่อนที่เธอจะหายไปตลอดกาลและถ้าเธอจะไป ขอร้องเธออีกครั้ง ถ้ามันจำเป็นสำหรับเธอขนาดนั้น ให้ฉันได้โอบกอดเหมือนว่ายังรักกัน ก่อนที่ฉันจะไม่มีเธออีกแล้ว จะไม่ขออะไรอีก
ไหน
อุ๊ยน้ำยังไม่อาบ นอนก็ยังไม่ได้นอน หิวข้าวอีกต่างหากจะตายแล้วแป๊บนึงนะ
ยาอ่อนบ้า
จะตายแป๊บนึงนะผมขอไปอาบน้ำกินข้าว แล้วก็นอนเตียงนะครับแป๊บนึงจะตายจะตาย ผมรู้สึกว่า ผมเสียงมันไม่เหมือนเดิมอะเอาง่ายๆเลย ตอนนี้คือมันยังไม่หาย100 เปอร์ไม่รู้มันจะไปหาย100 เปอร์ตอนไหนเพราะตอนนี้ก็ยังไออยู่เป็นโควิดนี่มันหายแล้วไอมันยังเหลืออยู่อะไม่เข้าใจ เพลงอะไรนะริมโต๊ะอะโคตรเพราะผมไปลองฟังดูแล้ว เดี๋ยวผมน่าจะต้องลองไอ้นี่ดู ลองไปฝึกร้องดูริมโต๊ะใช่ปะริมโต๊ะใช่ริมโต๊ะเพลงใหม่ของนนทนนท์ใช่ไหม เหงา หัวใจจนอาจจะหนาวข้างกายรู้สึกปวดร้าวจนมันคิดล่องลอยออกไป แสนไกล พอเวลาเย็นๆกลางคืนที่ไร ใจที่มีแต่เงาก็เหงามากมาย ถ้าเธอเคยรู้สึก แบบนี้ ก็โปรดตั้งใจ ฟังแค่อยากให้เพลงของฉัน นั้นทำให้เธอสบายใจ ลองหลับตาลงสักครั้งก็จะ
เปล่าเดินเล่น
ไม่จากไปไหนปลดปล่อยความ
ไปดิปะ ไปตัดผมบ้างดีกว่า
ช้าช้าสูดลมหายใจที่มีค่า และก็จะรู้ว่าฉัน นั้นพร้อมยืนอยู่ข้างเธอ
เฮ้ยพี่เก่งจังอ่ะ
อะไร
อาจารย์ผม
ไม่ได้ร้องไม่ได้
อาจารย์
100%เพื่อที่จะได้ปรับปรุง
เมื่อกี้เขาชื่อเพลงอะไรนะ
อเวนิวอเวจี
ไม่ใช่ นี่เพลงนี้เพราะนะพี่เดี๋ยวอันนี้ผมร้องไม่เป็นผมร้องไม่เป็น ลำโพงกดใช้มันต้องเอาลากมาที่เลขใช่ไหมอ่ะ
ใช้ไม่ได้ลำโพงอ่ะ
บั๊กเหรอ
ห้ามใช้มันห้ามใช้
ทำไมอะครับ
ไม่รู้มันหน่วง
หรอ ไม่มันหน่วงมันก็ควรกดใช้ได้ปะกดแล้วมันมีแต่มอบกับทิ้งเนี่ย
ก็มันใช้ไม่ได้ไง
งั้นอาจารย์ร้องเพลงอีกสักเพลงเดี๋ยวผมขอเลือกเพลงได้ไหมครับอาจารย์
ไม่ร้องแล้วเจ็บคอ
เจ็บคอกินน้ำครับ
กินน้ำมันก็ยังไม่หาย
ต้องทำไงจะหายกินลูกอม
น่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะถึงจะหาย
หนึ่งเลยอาจารย์
เออ
อาจารย์ผมไปหมดแล้วอาจารย์ผมร้องเพลงนี้ได้ไหมอาจารย์
โอ้ยงานการไม่ทำเหรอครับเนี่ย
อาจารย์อ๋อผมเจออาจารย์จนแบบมันไม่ทันแล้วครับ
ไปทำงานได้แล้วเนี่ยจะไปทำงานเหมือนกันเนี่ย
อีกสักเพลงหนึ่งเพลงเนี่ยพิงอ่ะ
พิง
นนของนนอ่ะ
โอเคพิงก็พิง
แต่อันนี้ครั้งสุดท้ายละเอาสักท่อนสักสองสามท่อนมา
โอเคได้
แล้วไปฟาร์มเลยก็ได้ครับเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวว่าน้องเดี๋ยวว่างๆผมโทรไปหาเผื่ออาจารย์ว่าง
ไม่ว่างสักวันทำไงได้
แล้วว่างตอนไหนครับเนี่ยตอนอันนี้อย่างเงี้ยอย่างตอนนี้อาจารย์ยังว่างอยู่เห็นไหม
อันนี้คือแอบคนอื่นมานะเนี่ย
แอบโง่มาใช่ไหม
ฮะใช่
แอบโง่มาใช่ไหม
แอบโง่มา
<laughs>
นี่ไงเรียกดิ
โง่
เฮ้ยนี่โง่อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าแฟนเขาบอกว่าแฟนเขาชื่อว่าโง่ครับ
เอ้ย
พี่โง่ครับสวัสดีครับพี่
ถึงเพื่อนอะไรชื่อโง่อะไรไม่ใช่ชื่อโง่
เอาเหรอพี่เขาบอกพี่ทอยเขาบอกอาจารย์ทอยเขาบอกว่าแฟนเขาอ่ะชื่อโง่เรียกว่าพี่โง่
ชื่อโง่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่โง่
อ๋ออะไรอ่ะ I not tell that I not tell that you know ไหม You mad me but not mad him อ่ะ him talk him say with you
You tell him ไม่ชื่อโง่ไง
I not tell him tell I don't know why him tell that
จริงเหรอ
ใช่ครับเขาตอนนั้นอะตอนที่ไปแล้วใช่ไหม
ฉันพูดเหรอ
ผมก็ถามว่าเอ้ยผมก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ผมก็ถามว่าแฟนอาจารย์อะชื่ออะไรแฟนพี่ทอชื่ออะไรแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อแฟนชื่อโง่ครับโง่เรียกว่าโง่แล้วผมก็บอก
ไม่ใช่ไอ
แล้วผมก็บอกว่าเอาดีๆแล้วเขาบอกว่าก็ชื่อโง่ไง
ชื่อโง่ใช่ไหมฮะนี่ไงชื่อโง่โง่
โง่อะไร
ยูอะโง่เทมิโง่ใช่ไหม
ไม่ I not tell that I not tell him that นะ
อย่าทำอาจารย์เลยครับ
ไม่ him say not me you know เปล่า you know ไหม
อะไรก็หาแคนเทโนมีจิโง่ยูเทลนั่นแหละ
ไม่ก็ him tell him call you ไง him call you ไอ้เหี้ย
ฉันไม่มีแฟนนะ
แล้วพี่
ชื่อเซฟอัพ
ชื่อโง่
นะเห็นไหมเขาบอกอันนี้เขาบ่ายเลยนะ
ชื่อเซเว่นอัพไม่มีแฟนแฟนพี่ทอยชื่อโง่นะฉันชื่อเซเว่นอัพ
you ก็ชื่อโง่ไง
ชื่อโง่นะ
อ๋อพี่ชายพี่สาวชื่อเซเว่นอัพใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้น้ำสไปซ์หรือเปล่าอ่ะเซเว่นอัพ
เซเว่นอัพใช่
เล่นอย่างนี้เลย
ใช่แล้ว
พี่อย่าทำอาจารย์แบบเถอะนะ
เพลงสุดท้ายแล้ว
AFK ไว้ตั้งคืน
เอาเพลงที่ผมบอกมันกันพี่
เย็ด
AFK ไว้อ่ะ
อะไรของ you
เอาเลยพี่เอาเลย
แล้วไม่รอบเมืองได้เร็วกว่าดิ
เย็ด
เหมือนกับ AFK ทั้งคืนอ่ะเวลามึงนอนเหมือนมึงนอน5 ทุ่มใช่ไหมไม่ลด
มองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหมปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอและปล่อยให้ใจของเธอได้ลืมได้ไหมเรื่องราววันนั้นที่มันทำร้ายขอให้ฉันได้ ลบมันได้ไหม ใช้หัวใจของฉันเยียวยาให้เธอ มันคงไม่แฟร์ถ้าเรื่องของเขา ถ้าเธอไม่เราไม่ได้ไปต่อโปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ ลองรักด้วยหัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอก
จานจานจานเสียงจาน เสียงหายไปไหนจาน จานผมขอลองร้องบ้างได้ไหม
You don't remember อะไรได้เกาะทอย
I remember but I will <coughs> ไง
จานจานเดี๋ยวผมขอลองเพลงนี้ดูบ้างมาจานผมขอลองเพลงนี้ดูบ้างนะ
โอเค โอเค ได้ได้
แต่ผมไม่มีไอ้นี่นะไอ้ตัวกีตาร์
ไออันนี้ยังโอมปะเนี่ย
อ่ะได้ได้ได้
ข้างหน้าผมเนี่ย
ยังโอมาหรือเปล่าเกอ นะครับจาน
ไปไหนไปไหน
ใช่ยังโอมปะ
ครับสวัสดีครับ
ไปอันโอคันดอม
แรปให้ผมฟังหน่อย
อาจารย์ทอยฟังนะฟังดีๆนะ
โอเคโอเค
มองมาที่ฉัน เอ้ยไม่ได้ว่ะเสียงมัน ขึ้นไงดีวะ
เยอะกูจะไอเมื่อกี้ผมเลยหยุดร้องเลย
อาจารย์ขึ้นให้ฟังก่อนดิตรงมองมาที่ฉันอะขึ้น
มองมาที่ฉัน
โอเคแค่นี้แหละ
สรุป
เสียงมันต่ำจังวะ
มองมาที่ฉัน
มองมาที่ฉัน สักหน่อยได้ไหม ปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอ และปล่อยให้ใจของเธอให้ลืมได้ไหม เรื่องราววันนั้น
เรา
ทำร้าย
ของจริง ไอ้เหี้ย
ขอให้ฉันได้ลอง
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่เหมือนเดิมผมร้องเพลงแบบ บางทีเสียงต่ำไปก็ไม่ได้เสียงสูงไปก็ไม่ได้มันแบบว่า ปกติผมร้องได้ทุกโทนเลยนะแต่ว่า
จากเรื่องของเขา
เสียงต่ำไปแล้วมันจะไออะไม่รู้เป็นไร
เราไม่ได้ไปต่อ โปรดจงเชื่อฉัน ได้ไหม อยากให้เธอลองรัก เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักแล้วลืมทุกๆอย่าง
ใช้ไมค์หูฟังแน่นอนเชื่อผมไหมเสียงพูดแบบนี้
หัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกนะเธอรัก ฉันมันเธอไม่เคยเจ็บสัก ครั้งแล้วรู้เอาไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอเกิดมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอเสียใจ
ตื้อดึงคือ
มันจะมีแบบ
อันนี้ไหม
ไอ้บีทเพลง
ไม่ใช่
ลงมา
ตื้อดึง
มันจะมีผมจำได้ฟังบ่อย
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวนะว่าทำไมสถานเนี้ยพี่เซเว่นอัพเขาขึ้นมีแฟนแล้วอ่ะ
เกือบ3 ล้าน
พี่บอกไม่มีแฟน
รถพี่คันไหน
สถานะมันบอก
Relationship tell him tell you
ก็ทำไมแบบคนอื่นพี่ต้องพูดกับภาษาไทยคนนี้พี่ต้องพูดภาษาอังกฤษอะมันแปลกๆนะพี่
ก็พี่ฟังไม่รู้เรื่องไง
เขาฟังไม่รู้เรื่อง
เวียดนาม come from เวียดนาม
นี่ผมไปถามสภามาแล้วพี่แก๊งพี่ชายชื่อเอ็กโซดัส
ซิกาดูดแก๊งพี่ชื่อซิกาดูด
โอเค
สิกระโดดคือ
ซิกาดูด
My name แก๊งไง
พี่แก๊งพี่ชายชื่อซิกาดูดใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
สิกระโดด
เอ้าพี่ชายแก๊ง
คือ
ซิกาดูดไงซิกาดูดซิกาดูดไง
อ่าเอสเลสสิกระโดดเหรอ
อ่าฮะซิกาดูด
อาจารย์พลอยเขาบอกว่าแก๊งคนแก๊งเสื้อแดงๆเนี่ยชื่อว่าซิกาดูด
ซิกาดูจากไหนเนี่ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่
ซิกาดูด
ซิกาดูด
ก็ใช่ไงก็แก๊งพี่ชื่อซิกาดูดไงใครถามนะก็บอกเขาไปซิกาดูด
ได้นะ
สิกระโดดเหรอ
ทุกคนจำไว้นะครับแก๊งนี้ชื่อซิกาดูดนะแก๊งเสื้อแดงๆเนี่ย
กัน
ซิกาดูด
จักรยาน
ซิกาดูซิกาดู
ซิกาดูด
เฮ้ยสายฟ้าไปเนี่ยสายฟ้าไปเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
จานทอยเดี๋ยวผมไปก่อนนะจานทอยครับ
พี่ก็จะไปเหมือนกันไปหาทำงานละ
ทำงานอะไร
ว้าว today you want up to me ใช่ไหม and you เจง sexy for me เนี่ยฮะ
ไม่ใช่
วายไม่ใช่ ยึดวัด
ซีมีเฮเออ I send you ใช่ไหม I ไม่มีเลย you see เลย now นี่ไม่มีเลย
Why you not use hand บมบมบิ๊กบิ๊กฮะ
Don't have tattoo ไง
อ๋อ don't have tattoo
ใช่
I think now ก็เซ็กซี่นะ โอเค
ปะถือว่า
อะไรก็ yesterday I have to tell you ใช่ไหม
ทอย yesterday you sleep
I have to tell you I want you change จำแซมนี่นี่นี่ and today you want to up to me ใช่ไหม
Beautiful ทอย
You want to up to me ใช่ไหมเนี่ย
ทอย beautiful ไหม Snow อ่ะ beautiful right
I don't have I ไม่เห็น snow โอเค
Girlfriend you คนเนี่ยงูใช่ไหม โง่ใช่ไหมไอ้โง่ใช่ไหม
จะจกจก with him
โจ๊กอะไร you joke with me เหรอ
joke with him
Girlfriend โง่ก็ I talk to you what อีทาย how to con
โง่อะไรไม่โง่ ไม่โง่
โง่ไอ้โง่
ไม่
歩きたいドライブだってしてみたいただ視線を合わせてほしいのねえ Summertime。